สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้สรุปล่างสรุปบนให้ค่ะ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยล่างง่ายๆง่ายๆแต่ก็เข้า ง่ายหมดแหละ <laughs> ง่ายหมดแหละ ประจำวันที่ 16/3/67 คุณนะเขียนผู้เดียวเลย <laughs> จืดเหมือนใน ล่างนะคะ สูตรที่เท่าไหร่นี่4ล่างที่4เดี๋ยวจะว่า ทำ ไม่บอกกันว่ามีหลายสูตร <laughs> เราจะใช้เลขที่ออกก็คือ6 0 6 3 0 9 7 0 6อีก7 0 6เราจะใช้หน่วยบนบวก1หน่วยบนบวก1นะคะ คงที่ เราจะใช้หลักแสน บวกหลักสิบ คนละอย่างกันเลย ก็คือ3บวก1เท่ากับ4บวกไปอีก1คือ5บวก1นะคะเดี๋ยวว่า5มาจากไหนอีก <laughs> 6บวก6นะคะ12ใช้2ตัวเดียว2 3เลข4ชุด จับคู่ก็คือ4 2 4 3 5 2 5 3ออกไปที่4 3 ขาวไปไหมคะ มันขาวไปไหมคะ อดเอาเด้อยังไม่ เลขเดียวก็คือ 941 395 ล่างไปที่ 43 อย่าว่าเสียงค่อยเด้อพูดดังๆแต่มันโทรศัพท์มันค่อยเพราะว่ามันห่างแล้ว โทรศัพท์อืดๆห่างๆเดี๋ยวถึงเลขงวดนี่แหละจะเอาใหม่อยู่ เหมือนเดิม5 บวก 1 5 บวก 1คงที่ แสนบวกหลักสิบ ก็คือ5 บวก 1เท่ากับ6 บวก 1เป็น 7 9 บวก 9เป็น 8 9จับคู่ก็คือ 68 69 78 79ตัวง่ายก็ง่ายง่ายเวลาไปมืดๆที่ 79นะคะ ปัจจุบันเราจะเอาตัวไหนเท่านั้นแหละ เพราะว่ามันมาคือกันกับตัวนี้ซะเหลือเกิน <laughs> ไม้บรรทัดนี่ขีดตรงเลย ถอยลงมาอีกถอยลงมาอีก ก็คือ253 603ล่างไปที่ 79เหมือนเดิม3 บวก 1คงที่ แสนบวก 10 3 บวก 1คงที่เท่ากับ 3แล้วก็ 4 4แล้วก็ 5 2 บวก 0 2บวกไป1แต้ม เท่ากับ3อันนี้ง่ายไม่ต้องอธิบายเยอะ <laughs> จับคู่ก็คือ4 2 4 3 5 2 5 3มันไม่ถึง10 นาทีเลย เดี๋ยวจะไม่ได้ลง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวแสนบวก10บวก1มันจะส่วนที่3แสนบวก10บวก1มันจะไปชนกันที่3นะคะ จะจับเอาตัวเดียวเลยเนาะ แสน 2บวก0บวก1เท่ากับ3มันจะมาแน่ๆไหม จับตัวเดียว จับไปตัวเดียวคือ4 3ลงไว้คือ5 2โอ้ยสีหางเอาหมดเลย มันไม่เยอะ ล่างอย่างเดียวนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แต่ตัวนี้นะคะ อย่าลืมอย่าพลาด เพราะว่ามันทำแบบสูตรนี้เป๊ะเลย <laughs> มันมา4 3นี่ก็อย่าลืมนะคะ สองหางกัน5 2ด้วย แต่4มาอันดับ1 3มาอันดับ2ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ คำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า